เอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเสือร้องไห้พี่น้องคักขนาดเลยมื้อนี้
ร้องไห้
เสือร้องไห้ เอามื้อนี้ผมสิเอาเสือไปจูน้ำจังหน่อยเนาะแม่เนาะมันสดเด้พี่น้องตอน8 คูณ 8เลย พี่น้องว่าแนมบ่เห็นเกี่ยวสิ <laughs> นั่นลงไปโอ้เขาไม่หอม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้ มาหาเนื้อ ไปลาบพี่น้อง มื้อนี้มาเคียงเนื้อบ้านขอนแก่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บรรยากาศช่วงตี 4กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะเสียงเนื้อเพิ่นกำลังเสียวมาหอยพอดีพี่น้องเนื้อเต้นเต้นเลยมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไป ครับพี่น้องมาเบิ่งเนื้อบักย่างสดเลยพี่น้องนี่คุณแม่เขากำลังพอดีเลยสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ โอ้เนื้องามคักเลยแม่มื้อนี้
ค่ะงามงามงาม
โอ้มื้อนี้เขามาแต่เช้าเนาะเลยได้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยตัวนี้เป็นเนื้อสันบ่ครับแม่เนี่ย
อันนี้สันในค่ะแม่เฮ็ด
สันในพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย คักขนาดได้พี่น้องเออมาเอาเนื้อไปจูได้พี่น้องเด้อ
สันใน
พิกัดเดิมแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเฮานี่แหละครับมื้อนี้
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเสือร้องไห้พี่น้องคักขนาดเลยมื้อนี้
ร้องไห้
เสือร้องไห้ เอามื้อนี้ผมสิเอาเสือไปจูน้ำจังหน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
กับเอานี่ไปเนื้อไปลาบจักแซ่บๆนะมื้อนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวคุณแม่เราปาดให้เนาะพี่น้องเนาะเนื้อโอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อพิกัดหม่องเก่าแล้วครับปากทางบ้านขอนแก่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
หม่องเก่าหม่องพี่น้อง คักขนาด
เสือน้ำเนื้อน้ำเนาะไปลาบด้วยกันเนาะ
ครับแม่ครับ คุณน่ะ
มักเนื้อสันบ่
เอาสันไปยำพุดๆจังหน่อยแล้วแม่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เออ
กำลังดิ่นอยู่ดิ
ครับ คุณ โอ้สันงามครับพี่น้องเอ้ยตัวนี้สันนอกหรือสันในแม่เนี่ย
อันนี้สันนอกค่ะ
สันนอกนะแม่เนาะโอ้คักเลยมั้ยเนี่ย
อันนี้ตับหวานนะค่ะ
โอ้คุณน่ะพี่น้องเอ้ย คัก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 
30 ปีบ่ทันออกมา
ครับแม่
30
เอาพี่น้องคุณน่ะไข่หลัง เอาพี่น้องไปแซมกันนะครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับเอาเมนูซอยจุนี่แล้วพี่น้องเรียบร้อย มาจากเชียงเหนือบ้านขอนแก่นไปถาวแต่ตี 4พี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้นะครับผักมาเป็นสวนเลยพี่น้องมื้อนี้ได้เนื้อเป็นเสือร้องไห้เลยพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ตอนนี้ เสือร้องไห้นะพี่น้องเนาะนี่คักๆเลยนี่ เสือร้องไห้ตัวนี้เป็นสันนอกว่าพี่น้องเนี่ยตัวนี้เป็นไข่หลังนะพี่น้องเนาะนี่ ไข่หลังไข่หลังนะพี่น้องเด้อไข่หลังแล้วก็ที่เด็ดเลยพี่น้องนี่คุณแม่เราจะตับมาเห็นตอนนี้ไงเลยนี่ คักๆเลยพี่น้องเด้อมา มื้อนี้ก้อนนี้เสียบมื้อนี้มีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ฉลองเจียวไหมเฮาเนี่ยนี่ <laughs> เฮ้ย ดังแห้งเลย อย่าเจ้าบาทก่อนพี่น้องเอ้ย เอา จัดให้พี่น้องก่อนเพิ่นขอมาโดนเติมเอาโดนเทียเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่เมนูโอ้อยากเหลี่ยมจังน้อยเนาะโอ้เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับจ่าชาติก็สิ้นสุดการรอคอยนะพี่น้องเนาะจุเตรียมระบบเข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับจ่าชาติก็ไม่ต้องเอาหลายยก น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย น้ำเห็นหมดเลยพี่น้องเกี่ยวเอา ตับก่อนเลยเหรอผมเนี่ย ผมยังไงเลยเนี่ย เฮ้ย เสียดาย เสียดายตับ นี่ เอาทีละหม่องกันพี่น้องเลย มันยังค่อยเสียบ นี่กับเจียวเนี่ยเอา คำแรกแหงมันถิ่มลงไปเลยเขียกลงไปเนี่ย นี่พี่น้องเลย โอ้ยเห็นมันเนาะ เอา มับเลยเจียวเพีย ข้าวเหนียว ตับ มันสดเลยพี่น้องตอน8x8เลย พี่น้องว่าแนมเห็นเจียวสิ เห็นเนื้อสันได้พี่น้องได้ป่ะเนี่ย นี่แหละมันค่อยคัก ซอย ไปกินไปเนี่ย มันค่อยเสียบพี่น้องเอ้ย โอ้คักเด้อ เอาตอนหน่อยๆหน่อยเนาะ ลูกเต๋านำ เนื้อสันนี่พี่น้องมันต้องจังซี่ล่ะ มันยังแซ่บ นี่พี่น้องเอ้ย เจียวไปทั้งหน้าให้พี่น้องเห็นน้ำกันเนาะ เอานี่ไว้จังซี่ล่ะนี่นี่ เอานี่สวยเจียวเฮาเอา สวยลงไปพี่น้อง เอ้ยคักเลย ผักเมก อย่างลงไปโอ้เขาไม่หอม สตอ คักเลย โอ้แซ่บๆพี่น้อง สตอ เนื้อสัน เมืองบิ๊ก เอียงก็เฮิรน โอมากาเสะบ่ นั่นบ่บิ๊ก คือเสียบสตอนะพี่น้องเอ้ย คิวต่อไป เป็นเนื้อเสือร้องไห้ ของแท้ เสือ บาดกินสิพี่น้องไม่ค่อยแซ่บ <laughs> เนาะ กินหม่องแซ่บๆกินอย่างละน้อยพอพี่น้องเอ้ย เฮา ก็อยากให้ฮู้ว่าชิ้นส่วนของงัวมัน หม่องไหนมันแซ่บแน่หม่องไหนมันจุหม่องไหนมันลาบ หม่องไหนมันก้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้เอาเนื้อจุๆมาฝากพี่น้องกัน เมนูเยอะปากพุ่นว่า ตัวนี้เป็นเสือร้องไห้เลยพี่น้องนะ อยู่ชิ้นส่วนของหน้าเอิกมัน ช่วงอยู่อก มัน ผู้ใดมาคือกันบ่จุเสือ มันนี่พี่น้องเอ้ย
ประกาศสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.มังกร ของการรับสมัครสอบ โดยสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ร้อยเอ็ดจำกัดหรือธกส.ร้อยเอ็ดมีความประสงค์สิรับสมัครบุคคลภายนอกเข้ารับการสอบคัดเลือกลูกจ้างในตำแหน่ง
ตูมฝรั่งตูมซาอุ
ลูกจ้างการ ลูกจ้าง
เดี๋ยวแต่คนสิเอิ้น
ลูกจ้างยานพาหนะ รับสมัคร ที่ สำนักงานสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ร้อยเอ็ดเลขที่ 100 หมู่ 8 ตำบลเหล่าหลวงอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ระหว่าง วันที่ 4 พฤศจิกายนถึง 28 พฤศจิกายนครับ ในวันเวลา
ลูกน้องสิหักหลัง
สำนักงานธนารักษ์พื้นที่
มันเลย
การเช่าที่ดินราช
เนื้อสันตัวพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องก็สิว่าผู้ลางคนว่าโอ้ยคือบ่ซอยไปหลายๆกินทีเดียวโลด บ่แซ่บพี่น้องบ่ได้อรรถรสมันเลย แบบนี้แซ่บกว่า มันซอยไปมันสิจืด แม่นบ่พี่น้อง ก็ยังกินข้าวเขียงอ่ะ คิวต่อไปที่เด็ดเลย คิวต่อไป นี่ ของแท้ เช็คก่อน นี่ <laughs> ไข่หลังพี่น้องไข่หลังเนี่ย เอา หนึ่งสองสามไปฮะ คักอยู่ พ่อได้เข่าไปเนี่ยกระติบเข่างามครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ้านเดี๋ยวกระติบเข่า ไทยลงเพียรพี่น้องมึงอยู่ ไว้ใส่ของใหม่ ขออีกคำหนึ่ง ตับขันสวนมันสิบ่แตก ในสวนอย่างเกียนมันสิเกียนพี่น้อง โอ้แดดขึ้นพอดีพี่น้องนี่ตะเวนกำลังขึ้นพอดีเลย ก็ตอนนี้กำลัง 6:30พี่น้อง ก็อากาศกำลังดีนะครับเขาทางหลังมันก็เริ่ม เกี่ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะโอ้ลิ้นรั่วเลยพี่น้องถือไปเบรกหนึ่ง บ่ได้พอกันโดนเนาะครับบักสองสาวเฮา ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพราะได้เนี่ยทรสได้การกินนะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้วันหยุดก็ เอาเมนูซอยจุเนาะครับมาฝากพี่ฝากน้อง ครับสำหรับมื้อนี้การกระทำใดว่าจะได้ที่บ่สุภาพจ่าชาติก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สุขุสุขนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้สิจากลาไปเท่านี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆสวัสดีครับ